เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft ยุคล้านปีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปรับนี่ก่อน AOE โอเคเวลาวิ่งมันจะได้สูบอกหน่อย คราวนี้ผมได้ทำการลง mod พวกแอปเปิลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเจอไดโนเสาร์2ตัว ตัวนี้รู้สึกว่าจะสามารถขี่ได้แล้วก็นี่ จระเข้ครับผม จระเข้ โอ้โห น่าจะมาจาก mod X 3.0 นะผม แล้วก็สไปโนโคดเพียบเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บนี้ก่อน ผมทำการ คราวนี้มาด้วยนะครับผม โอเค โอเค อะไรผมว่าแหลกมาก ผมก็เลยต้องขอปรับกราฟิกกากๆหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยกับกราฟิกที่โคตรจะกากนะครับผม คือมันค่อนข้างจะแหลกนี่แล้วก็ delay ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือตรงนี้สไปโนค่อนข้างเกิดค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เพราะผมไปดูเนี่ยสไปโนเป็นตัวที่เกิดค่อนข้างจะง่ายนะครับผม เพราะเนื่องจากว่ามันจะเกิด แถวแถว ตรงนั้นตัวอะไรวะ คือมันจะเกิดแถวริมแม่น้ำทุกที่เลยนะครับผม จะมีของคุณเคมเคมแล้วก็ เอ้ย คนชื่อ คุณทำนะครับผม ชื่อเคมเคม โอเค ข้ามไปอยู่แถวๆปากมันนะครับผม คนทำชื่อคิม โอเค ผมกลับมากันต่อนะ ตอนนี้ผมได้เจอกับตัวที่มีชื่อว่าเจแกนโตโตซอเจกิก้านะผม ก็คือเจแกนโตซอรัสนั่นแหละ น่าใช่นะผม ผมชอบเรียกว่ากิก้านะผม คำที่ทุกคนได้เห็นผมเล่นไปในอาร์คนะครับผม คือมีท่านั่งด้วย โอ้โห แล้วมันยืนสี่ขานะผม ขอเก็บเนื้อหน่อย โอ้ เก็บไม่ให้ได้เลย โอ้ แล้วก็เมื่อกี้มันผมจะเห็นพวกแรปเตอร์หรือว่านี่ตัวเนี้ย คล้ายๆแรปเตอร์นะครับผม แต่ว่ามันไม่ดุร้ายนะ เนี่ยดูดิ โอเค เดี๋ยวผมตัดไม้เลยดีกว่า ไม่แต่จะแหลกหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าผมลง mod เยอะมาก ส่วนไอ้ พวกซูเปอร์แมนเนี่ยผม เอามาช่วยผมไง คือมันจะได้มีพลังซูเปอร์ แบบซูเปอร์ซูเปอร์หน่อยนะครับผม What the ผมโดนอะไรตายวะ สไปโนเหรอ น่าจะโดนสไปโนนะครับผมฆ่าตาย โห ผมเกิดแถวๆในเนี่ย สแวม คือไซเทอราทอปนี่จะมาจาก Wild Dino นะครับผม ก็คือเป็นจาก เป็น Wild Mod หนึ่งใน Wild Mod นะครับผม ก็คือจะมีพวก Wild Creature Wild Biome อะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำโปรเจกต์ Wild Mod ด้วยนะครับผม ก็คือผมจะทำการรวม mod ของ วะ What the นี่อะไรวะเนี่ย เอ้า ก็ปกติดิ ทำไม อ๋อ เป็นแบบทึบแสง ทึบแสงครับผม โอเค มันจะคุยเรื่อง Wild Mod กันก่อนครับผม คือผมจะใช้ What the คืออะไรวะเนี่ย คือรอยเท้าไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ย flint เหรอ stone 2เดี๋ยว stone 2นี่ใช้ทำอะไรวะ โอเคเดี๋ยว โอ้ซูชิใช้ปลาแซลมอน โอเคเดี๋ยวผมไม่รู้เอ้ยมาใหม่ ผมไม่รู้ว่ะเดี๋ยวผมต้องทำการ สร้างนี้ก่อน โอเค โอ้โคตรตบ ผมลืมครับผมโอ้โหเดี๋ยว ต้องดูก่อน stone นี่ปะนี่ไงครับผม โอ้เป็นของอาวุธยุคหินนะครับผมเลยเดี๋ยว redstone apple เหรอแอปเปิลเหรอ โคตรจ้าบอะแล้วก็นี่เดี๋ยวผมให้ดู น่าจะชื่อนี่ไง Superman glasses นะครับผม คือผมแค่ไปนรกแล้วก็ฆ่าเอา ทำไมมันทำง่ายจังวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามีท็อตอยู่ ในคอมขอทำ โอ้ตัวนั้นตัวอะไรวะกาลิมิมัสเหรอ ให้เป็นกาลิมิมัสนะครับผม โอเค อุโอเคตัวไม่อันตรายมากครับผม เดี๋ยวผมขอปัก รากฐานไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีนี่ด้วย โอเคขอวางไว้ตรงนี้นะครับผมที่หนึ่ง แล้วก็นี่ โอเค ผมมีที่อยู่ก็พอแล้วนะครับผม เออใช่ผมต้องขออภัยกับไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองๆตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยว อ้าว เนี่ยไอ้ตรงนี้เห็นไหม โอเค ขอโทษหน่อยอันนี้ ผม สงสัยว่าไอ้ข้าวมันทำยังไงวะ แต่ว่าไอ้ไรซ์เนี่ยผมพอจะรู้อยู่นะเพราะว่าผมเคยเห็น เมล็ด cocoa bean เหรอ cocoa bean โอเค คือผมจะเคยเห็นพวกเมล็ดข้าวอยู่นะครับผม คือมันมีชื่อว่า wheat นะ โอ้ stone club stone club เอานี้มาเลยแล้วกันนะครับผม stone club เป็นไม้กระบองแบบหินนะครับผม ที่มีความแรง8หรือว่าเท่ากับ ดาบเพชรเลยนะครับผม น่าจะมาจากวายไดโนนะครับผม ส่วนเดี๋ยวผม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ What the โอ้ ไดโนเสาร์มีตัวเกิดข้างบนด้วยนั่นเป็นจาก What the โอ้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  มาสิ คนนี้ตีได้นะ โอเค แล้วก็นี่ผมมีนี้ โอเค ผมมีแผนที่อยู่ครับผม แต่เหมือนกับว่าเขายังไม่แก้บั๊กนะครับผมก็คือบั๊กเวลาเราถือแผนที่เนี่ยมือมันจะหายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องการอีกนิดนึงนะครับผมเป็นการทำเตาเผานะ โอเค น่าจะพอแล้ว คนนี้น่าจะมาจาก ไดโนเสาร์ที่ผม เอาขึ้นแรกนะ ผมจำชื่อมอดไม่ได้ ชื่อมันยาวเกินไปนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการให้ดูนี้นะครับผม เนี่ยขาดหนังเองนะครับอุ้ยเดี๋ยว ถังเหรอ ผมมีอยู่ นี่ไง ผมมีหนังอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ที่ทำที่ขี่ไดโนเสาร์ปะ ขอให้เป็นที่ทำที่ขี่ไดโนเสาร์เถอะเดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวไหนขี่ได้ นี่ครับผมนี่คือที่ขี่ของไดโนเสาร์นะครับผม ก็จะมีตัว T-Rex แล้วก็ไจแกนโนโตซอรัสนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คืออาเชรอนหรือว่าเจ้าเต่านะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ เหมือนผมเคยได้ยินชื่อนี้จาก mod ในเกมอาร์คนะครับผม คาราซอ เมกาโลซอรัสเจ้ากวางนะครับผม อันนี้ดิโปโดคัสอพาโตซอรัสก็คือเหล่าคอยาวนะครับผม อันนี้อีสไปโนซอรัสเหรอ อีสไปโนซอรัสผมไม่รู้ว่ะ ถ้าเป็นหนึ่งในสไปโนซอรัสนั่นแหละ คราวนี้ไจแกนโทแรปเตอร์ก็คือเป็นแรปเตอร์นะครับผม อันนี้อีสโทโกซอรัสผมไม่รู้นะ คราวนี้คาโน่ครับผม อันนี้บรอนโต อันนี้นกปากแหลมเทอราโดดอน แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวผมเห็นนายคือว่าผมไม่เห็นนะ ซอมบี้ โอเคเดี๋ยว ผมให้ดูก่อนนะผมกี้น่าถึงตรงนี้ เอ้ยเราสามารถลงไปในน้ำได้ด้วยเหรอ โอ้ดีเลยครับผม นี่ครับผมมีอาโรซอรัสนะครับผมค่ะเซราโตซอรัส แล้วก็เมกาโลซอรัส เอ้ตัวเมกาโลซอรัสนี่น่าจะเป็นตัว ที่เป็นแบบเหมือนในเกมอาร์คนะครับผม ส่วนนี้เอ้ย อ๋อมันใช้เหล็กหนังไดโนเสาร์แล้วก็กล่องด้วยนี่หว่านะครับผมบางตัวเนี่ย อันนี้ดังโคออสเตียสนะครับเอ้ยใช่ป่าวะ ดังโคออสเตียสนะครับผมปลาหัวหิน ส่วนนี้เพซิโอซอร์หรือว่าเจ้าเนสซี่นะครับผมนี่โมซาซอร์แล้วก็เมกาโลดอน ว้าว ส่วนอันนี้ทำไมใช้ texture เดียวกันวะ ดีโลโฟซอรัส saddle เดี๋ยวดีโลโฟซอรัสมันสามารถขี่ได้ด้วยเหรอวะ ผมไม่รู้เลยวะอันนี้เวนนาโทซอรัสนะครับผมอันนี้ไม่รู้อันนี้เป็น แรดขนวูลีไลโนนะครับผมแล้วก็ ไซโทโลโฟซอรัสนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ อันนี้อิชิโรโรเวเตอร์ก็จะเป็นในสายพันธุ์ของสไปโนนะครับผม อันนี้แรปเตอร์ คันนี้ลีโอโพโลดอนจะเป็นคล้ายๆกับโมซาซอร์นะ อันนี้ซีโนเซราทอปจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้า สามเขานะครับผมหรือว่าไซเทราทอปแต่ว่าคือไซเทราทอปเนี่ย มันจะมี สามเขานะผมแต่ว่าสำหรับเจ้าซีโนเซราทอปเนี่ยมันจะมีเขาอยู่แถวๆประมาณกระดูกที่เป็นแผงคอมันนะ ส่วนนี้เมกาเทเรียมเจ้าสล็อตยักษ์คันนี้ซาโกซูคัสจระเข้ครับผม อันนี้เซเบอร์ทูสกับ แอมพีซิออนนะครับผมอันนี้ผมรู้จักแค่เซเบอร์ทูสก็คือเสือเขี้ยวดาบคันนี้แองคิโลซอรัสนะครับผมเจ้า หางค้อนอะที่ อันนี้ก็คอใหญ่อีกตัวหนึ่งนะผมแบคคิโอซอรัส คันนี้ไบโอนิกครับผมส่วนนี้วิธีการทำหนังไดโนเสาร์ แบบใหญ่นะผมก็คือเราต้องใช้ไดโนเสาร์ แบบหนังไดโนเสาร์แบบปกตินะครับผมซึ่งเราสามารถหาได้จากการฆ่าไดโนเสาร์เลย ส่วนนี้เป็นขี้แมมมอสนะครับผมซึ่ง อ๋อ คันนี้น่าจะเป็น ขนจากแมมมอสนะครับผม คันนี้จะเป็น แลนติโกคืออะไรวะ เหมือนเราต้องใช้แทรกน่าจะเป็นแทรกสำหรับอันนี้ไดโนเสาร์นะครับผมส่วนนี้ก็คือ ชุดนะผมชุด ก็ใช้หนังไดโนเสาร์แบบทั่วไปเลยนะครับโอเคครับผมงั้นแล้วว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครชื่นชอบก็ลืมไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย